ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบวิเคราะห์ราคาประเมินสิ่งปลูกสร้าง แถบเมนูด้านซ้ายเลือกกำหนดแบบฟอร์มปรเลือกรอบบัญชีที่จะประเมินราคา ในแถบหน้าแบบสิ่งปลูกสร้างจะเป็นฟอร์มที่ไม่แสดงข้อมูลสิ่งปลูกสร้าง ให้คลิกกดคำนวณเพื่อระบบประมวลผลราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างตามแบบประมาณราคาสิ่งปลูกสร้างที่กำหนด ระบบจะแสดงราคาสิ่งปลูกสร้างตามแบบสิ่งปลูกสร้างที่กำหนด ในแบบสิ่งปลูกสร้างระบบจะแสดงจำนวนวัสดุสิ่งปลูกสร้างว่าได้ถูกนำไปใช้ในการประมวลผลครบตามแบบประมาณราคาหรือไม่ ถ้าไม่ครบให้เข้าไปในขั้นตอนการบันทึกข้อมูลราคาวัสดุค่าแรงเพื่อบันทึกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วกดคำนวณเพื่อระบบจะได้ประมวลผลราคาสิ่งปลูกสร้างอีกครั้ง ถ้าระบบประมวลผลถูกต้องแล้วจำนวนรายการวัสดุที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ประมวลผลจะมีค่าเป็นศูนย์ เปิดดูแบบประมาณราคาสิ่งปลูกสร้างโดยเลือกแบบสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการ เลื่อนแถบสกรอลบาร์ด้านขวาลงมา แถบแสดงรายการข้อมูลจะแสดงรายละเอียดแบบประมาณราคาสิ่งปลูกสร้างนั้น เลื่อนสกรอลบาร์ถัดลงมาจะเป็นการแสดงรายละเอียดราคาค่าก่อสร้างต่อตารางเมตร หรือแบบปร5 คำนวณจากรวมค่างานต้นทุนคูณด้วยอัตราค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หรือ Factor F ที่ดอกเบี้ยเงินกู้ 5% จะได้ค่าก่อสร้างรวมหารด้วยพื้นที่ใช้สอยจะได้ค่าก่อสร้างต่อตารางเมตร ให้ตรวจสอบและวิเคราะห์ราคาประเมินสิ่งปลูกสร้าง หากถูกต้องแล้วให้กดส่งตรวจสอบราคารอบบัญชีเพื่อให้ส่วนกลางตรวจสอบและแจ้งสถานะการตรวจสอบ ถ้าสถานะการตรวจสอบแจ้งตรวจสอบราคาไม่ผ่านในช่องหมายเหตุส่วนกลางจะแจ้งข้อสังเกตเพื่อให้ตรวจสอบและวิเคราะห์อีกครั้ง และถ้าสถานะการตรวจสอบแจ้งตรวจสอบราคาเรียบร้อยให้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ 4 เพื่อจัดทำรายงานการประเมินราคาสิ่งปลูกสร้างต่อไป